จริงๆแล้วนะครับหน้าตาก็เหมือนคนกรุงเทพอยู่นะ แต่จะหลงไหมเนาะนะครับ ใคร เป็นคนกรุงเทพแต่ไม่ใช่กำเนิดที่กรุงเทพนะครับ ยกมือหน่อยครับ โอ้โหสุดยอดเลยอ้าวปรบมือกับเพื่อนด้วย สุดยอดเลยนะครับ ก็สนุกสนานนะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านที่เนาะที่เป็นเจ้าภาพนะครับดูแลบรรยากาศโอ้สนุกสนานนะครับเป็นรุ่นพี่ทหารเรือผมเองนะปรบมือให้กับคุณพี่สุพินแก้วสะเทือนนะครับ ท่านคนนี้ได้ไหมครับเพื่อนปรบมือดังๆให้กับท่านหน่อยครับ สังเกตง่ายนะครับทหารเรือนี้จะหน้าตาดี ใครเป็นทหารเรือบ้างครับ โอเค ใครที่เป็นภรรยาทหารเรือบ้างครับ ใครที่ยังไม่มีคู่แต่อยากเป็นภรรยาทหารเรือบ้าง โอเคแต่ประเด็นที่สำคัญนะถ้ามาทำธุรกิจนี้ครับสุขภาพก็จะดีรายได้ก็จะดีหน้าตาก็จะดีขึ้นดีไหมครับเพื่อน ใครอยากสุขภาพดีบ้าง ใครอยากรายได้ดีบ้าง ใครอยากหน้าตาดีบ้าง ปรบมือดังๆหน่อยครับ โอเคนะครับก็ชื่อนรงค์ศักดิ์บุญศรีนะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับคู่ชีวิตนะครับ ก็เธอเป็นคนสัตหีบนะครับผม เป็นคนอุบลนะครับเนื่องจากพ่อแม่ ทำไร่ทำนานะครับแต่ผมดูว่าทำนาแล้วไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับเพราะอะไรนะครับตอนสมัยเด็กเนาะแล้วก็ดำนาเวลาดำนาก็ถอยหลังนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋ออนาคตนะครับมันไม่ได้ไปข้างหน้า ถูกไหมครับ ผมก็เลยมาสอบเป็นทหารเรือนะครับก็มาเจอคู่ชีวิตอยู่ที่ สัตหีบนะครับ เธอก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะ เขาเรียกว่าอะไรคือคนจะเป็นเนื้อคู่กันเนาะนะครับหยุดอะไรนะครับ คลิก อ๋อคลิกใช่ไหมครับไม่ใช่กิ๊กใช่ไหมครับอ๋อคลิกนะครับโอ้ สุดยอดเลยนะครับก็เป็นคนสัตหีบแต่ชอบทานส้มตำโดยเฉพาะเห็นปลาร้าตัวเล็กๆไม่ได้นะมมกับมมกับเลย ก็วันนี้มาด้วยนะครับก็ ปรบมือกับคุณกัลยาบุญศรีนะครับ โอเคนะครับส่วนผมเองก็อย่างที่MC ได้ กล่าวไปนะครับก็มีผู้แนะนำนะครับก็ เขาเปิดโอกาสให้กับผมนี่เนิ่นนานนะครับก็ ประมาณสัก3 ปีเห็นจะได้นะครับที่เขาชวนผมมาดูข่าว เนื่องจากเราเป็นทหารอยู่รบพิเศษนะครับคือไม่ถนัดที่จะมาคุยกับคนนะครับมือถือไมค์ไฟสองหน้านะครับไม่เหมือนคุณหมอเนาะ คุณหมอนี่คล่องอยู่แล้วนะครับคุยกับผู้คนเปิดคลินิกใช่ไหมครับคุณหมอแล้วก็ผมติดใจอย่างคุณหมอเรียนยังไงเรียนอ่ะป.โท 2 ใบปีละใบเลย สุดยอดมากเลยนะ
สุดยอด
สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
ไม่แปลกใจเลย ฟัง หมอแขกว่าผมว่าท่านเรียนป.โท ปีละไปผมคิดในใจ ผมนะครับเรียนโทมา 12-13 ปีนะครับยังไม่จบ ตอนนี้ผมก็ยังโทรอยู่ ตอนบ่ายก็โทร โทรติดตามผู้มุ่งหวัง มาก็ไม่มานะสรุปแล้วเรียนโทไม่จบนะครับแต่ก็มาเรียนรวยที่นี่แล้วเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยกันดีไหมครับ อีกหนึ่งครั้งใครอยากประสบความสำเร็จบ้าง ใครอยากร่ำรวยบ้าง ใครอยากจนเอามือลง เอาปรบมือดังๆหน่อย โอเคจะเล่นนะครับสนุกสนานก็ขอบคุณน้ำลายนะครับคนที่ให้โอกาสคนที่พยายามชักชวนผม ถ้าเขาไม่มีความ มุ่งมั่นมากพอนะครับถ้าคนที่ชวนผมไม่อดทนมากพอนะครับคงจะไม่มีผมวันนี้นะครับ บางทีเราไปชวนเขาแค่อาทิตย์แค่เดือนหนึ่งเขาไม่เอาไม่ใช่ว่าเขาจะปฏิเสธไปตลอดชีวิตถูกไหมครับ
ถูก
เพราะจังหวะช่วงชีวิตคนโอกาสคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะผมตอนแรกเนี่ยทำไมผมถึงไม่รับโอกาสอันนี้ สื่อแบบตรงไปตรงมา เพราะตอนแรกผมอยู่กับภรรยากับคุณเนี่ยสองคนอยู่บ้านเช่าขี่มอไซค์นะครับขับมอไซค์สวีทกันมีความสุข
อ่า
ช่วงแรกๆนะครับขับมอไซค์ไปเนี่ยเจอหลุมไม่ได้เจอหลุมนี้ต้องเบรกนะครับ เบรกแล้วเป็นยังไงบ้างครับขับรถสองคน ไหลไหมโอ้โหแสดงว่าคุณพี่ประสบการณ์ ทหารเรือใช่ไหมครับคุณพี่โอ้นะครับไม่ต้องแปลกใจเนาะพี่เนาะนะครับตอนจบจากใหม่ๆเป็นไงบ้างพี่ สุดยอดเลยเนาะ ไม่ต้องอธิบายเนาะ รู้กันรู้กันนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับทีนี้เราก็ถามว่ามีเงินเก็บไหมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายรวยไหมก็ไม่ได้รวยหรอกแต่มันมีความสุขมันไม่ได้เดือดร้อนนะครับแล้วเราเป็นคนที่เซฟเป็นคนที่ไม่แบบกินแกงถุงมาม่าก็เรียบร้อยอย่างนั้นนะแต่พอวันดีคืนดีนะครับเราเริ่มมี ลูกนะครับคนที่หนึ่งคนที่สองแล้วมานะครับประจวบเหมาะก็คือว่า ผมก็โดดร่มขาหักด้วยและทีนี้พอยมันก็คืออยู่ตรงนี้ครับ มันมีพอยหนึ่งตรงที่ว่า ผมคุยกันกับคุณเอนะครับว่าที่รัก เราวางแผนดีนะครับที่รักเดี๋ยวเรา เก็บตังค์สัก3 ปีซื้อบ้านก็จะมีลูกตอนคุยกันตอนแรกนะครับ และทีนี้นะครับพอเราเตรียมการวางแผนดีอย่างเงี้ยนะครับเก็บตังค์3 ปี ซื้อบ้านก็จะมีลูกพอผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งคุณหมอแขกนะครับ คุณเอ๋เนี่ยผมสังเกตทำไมท้องเริ่มอย่าลงพุงว่า ผมสงสัยท้องทำไมเริ่มลงพุงว่าหรือว่าเรารักเขามากเกินไปเราดูแลเขาดีเกินไปนะครับผมก็เนื่องจากเราเป็นทหารนะครับเราชอบออกกำลังกายแล้วผมก็พาคุณเอ๋เนี่ยมาซิทอัพทุกวันทุกวันนะคุณหมอผ่านไปประมาณสัก 4-5 วันผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมไอ้พุงไม่ยุบวะ ก็คุยกัน หรือว่าเราจะมีน้องไม่น่านะ
เออ
ก็เราวางแผนว่า3 ปีเราค่อยจะมีลูก
อ่า
นะครับ แล้วทำไมเราออกกำลังกายแล้วมันไม่ลดงั้นเอางี้เดี๋ยวเธอไปซื้อไอ้อะไรนะที่เขาตรวจตามเซเว่นอ่ะมาตรวจปจด
อ่า
ประจำเดือน
อ่า
พอตรวจเสร็จปั๊บมันก็เลยขึ้น2 ขีด
อ่า
หมายความว่าไงครับท่านพี่ ได้น้องใช่ไหมครับ
ใช่
พอยก็คือว่า ผมคุยกับคุณเอ๋เราตั้งใจเราตกลงกันแล้วนะ3 ปีเก็บตังค์มีบ้านก็จะมีลูกนะครับแล้วทีนี้เอ้าทำยังไงเหรอ ก็เรายังไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูกนะครับแต่เราตั้งใจร่วมกันตั้งใจทำเฉยๆทีนี้ผมอยากบอกทุก
อ่า
ท่านว่าบางที่สิ่งที่เราเตรียมการวางแผนมันอาจจะไม่เป็นตามนั้น บางคนมาเห็นโอกาส เรายังไม่พร้อมเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอให้เราเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวรอให้ลูกเราจบก่อนเดี๋ยวรอให้ลูกเราทำงานก่อนถ้าคุณมาเจอโอกาสถ้าคุณรอครั้งแล้วครั้งเล่าคุณอาจจะไม่ได้ทำคุณเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
บางคนเดี๋ยวรอก่อนรอคลอดลูกก่อนมันอาจจะไม่เหมือนผมนะเดี๋ยวรอก่อนรอลูกเข้าโรงเรียนก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอลูกทำงานเดี๋ยวรอก่อนรอลูกจบก่อนเดี๋ยวรอก่อนพอดีเราไปสวรรค์พอดีไม่รับโอกาสเลย
เออ
ถูกไหมครับเพื่อน
ถูก
เพราะฉะนั้นโอกาสที่พร้อมที่สุดก็คือ
ทำทันที
ทำตอนนี้แหละ โอเควันนี้นะครับก็มีภาพสักเล็กน้อยอยากจะพูดคุยผ่านภาพด้วย โอเคนะครับก็เห็นแล้วนะครับในอดีต
ไม่
เป็นไงบ้างครับสุดยอดไหม
ไม่ไม่ไม่
ดู หน้าตาแล้วคุณคิดว่าผมนี่น่าจะมาทำธุรกิจได้ไหมครับ ดูโงเ่เฮงมีโงเ่เฮงมีราศีที่จะมาทำธุรกิจไหมครับดูอย่างเงี้ย
ไม่
ผมอยู่รบพิเศษครับ สิ่งที่ผมถนัดก็คือโดดร่มดำน้ำโดดหน้าผา นะครับนี่คืองานถนัดเพราะผมอยู่รบพิเศษจะให้มาคุยกับคนมาจากใหม่มันไม่ใช่
ขยับไปข้างหน้า
มันไม่ถนัด แต่อย่างที่คุณหมอพูดนะใช่เลยเราไม่ถนัดเราไม่ชอบมันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ถูกไหมครับ
ลองขยับไปข้างหน้าไหม
ถ้างานที่เราถนัดมันเพียงแค่เลี้ยงชีพเราแต่ถ้างานไม่ถนัดมันให้อนาคตที่ดีกับเราดีไหมครับเพื่อน ดีไหมครับเพื่อน จริงๆไม่ชอบหรอกครับที่จะมาทำธุรกิจแต่เพราะมันให้ในสิ่งที่ชอบก็เลยรับธุรกิจนี้ไว้ครับอ่ะภาพต่อไปครับ นี่ตอนที่ผมอยู่ภาคใต้นะครับนี่บ้านเช่านะครับด้านหลังจะเป็น เวียบร้อยว้าเหวนะครับ เป็นไงครับดูหน้าตาดูทรงผมแล้วสุดยอดไหมครับ
ยอด
อีกหนึ่งครั้งใครเป็นคนใหม่ครับใครเป็นคนใหม่ใครเป็นคนใหม่ยกมือ ผมแนะนำนะครับ รีบถ่ายรูปที่คุณยังดูไม่ค่อยดี รูปที่คุณยังอุบาทอยู่เนี่ย ถ่ายเก็บไว้เวลาคุณสำเร็จแล้วมาแบ่งปันอีกโคตรเท่
เออ
คุณเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเอาแต่รูปหล่อๆเอาแต่รูปดีๆมาหรืออย่างนี้บางทีถ้าไม่เห็นรูปอย่างนี้มาเห็นอย่างนี้ก็ใช่สิคุณณรงค์ศักดิ์พูดดีอย่างนี้หมอแขกพูดดีอย่างนี้หน้าตาดีอย่างนี้ก็ทำได้สิไอ้นั่นผมไม่เถียง
ฮ่า
แต่ถ้าเห็นอย่างนี้ล่ะ คนนี้ทำได้เราทำได้ไหมครับ
ได้
หมอแขกทำได้เราทำได้ไหมครับ
ได้
ผมทำได้เราทำได้ไหมครับ
ได้
รวยทุกคนก็ เป็นไงครับ แตกต่างไหม คนสวยย้อนกลับนิดนึง before ต่อไป after
เออ
เป็นไงครับสุดยอดไหม
ยอด
before ยังไม่ได้ทานสารอาหารนะครับแต่พอมาทำธุรกิจนี้เริ่มทานสารอาหารอัลฟาพีทีนนะครับผมก็ทานกับภรรยาบางทีเธอใช้เครื่องสำอางผมก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ผมเอาหน้าผมไปถูๆกับเมีย นะครับมันก็เลยส่งผลพลอยได้อย่างนี้ดีไหมครับ
โอ้
เมื่อก่อนก่อนทำธุรกิจนะครับโอ้หน้าตาคุณภรรยานึกว่าแก้วหน้าม้าแต่พอมาทำธุรกิจเป็นรจนา
โอ้
ตอนผมทำธุรกิจเมื่อกี้ผมกระเซาะกระเซิงอย่างนี้นะครับเป็นเงาะป่าพอมาทำธุรกิจทานสารอาหารตัดสินใจ3สต็อกคลิปเป็นสังทองครับ
โอ้
อย่างนี้น่าทำไหมครับ
น่าทำ
น่าทำไหมครับ
น่าทำ
มันจะมีสักกี่โอกาสมันจะมีสักกี่ธุรกิจครับที่จะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้เร็วขนาดนี้ เงินเป็นสิ่งที่ดีครับ เวลาเป็นสิ่งที่ดีครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับก็คือสุขภาพคุณเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
คนใหม่คุณพี่ขออนุญาตนะครับถ้าให้เดือนละ5 ล้านนี่เอาไหมครับพี่
เอาค่ะ
คนพี่ผู้ชายถ้าเดือนละ5 ล้านเอาไหม ไม่น่าถามเนาะ แต่สมมุตินะขออนุญาตนะพี่นะถ้าให้พี่อยู่เกาะล้างคนเดียวตลอดชีวิตพี่เอาไหม ไม่เอาผมก็ไม่เอาจะมีประโยชน์อะไรถูกต้องไหมครับ
ถูก
แต่ทีนี้สมมุตินะพี่นะให้พี่ไปอยู่ใจกลางลาสเวกัสที่ USA อยากไปไหมครับ
อยาก
ใครอยากไปเที่ยวอเมริกาบ้าง ใครมีความฝันอยากไปเที่ยวอเมริกาบ้างครับ
เออ
แต่ถ้าผมให้เงินเดือนคุณเดือนละ800ไปไหมครับ
ไม่
ไปไหมครับ
ไม่
ก็ไม่ไป เรื่องบางเรื่องเรามีเวลามันอาจจะไม่ได้ความสุขเรื่องบางเรื่องเรามีเงินมันอาจจะไม่ได้ความสุขครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับตอนที่ผมเข้าใจเรื่องนี้ตอนไหน ตอนที่ผมเป็นทหารนะครับที่ไปปฏิบัติ ชายแดนอยู่ที่ จันทร์ไปทำงานข่าวผมอยู่บนยอดเขานะครับทำงานข่าวกับเขมรกับ สาย แล้วทีนี้พอสิ้นเดือนมานี่พันจ่าร้อยเข้ามาจ่ายเงินเดือนให้ผมทั้งเงินเดือนทั้งเบี้ยเลี้ยงเงินค่าฝาอันตรายเงินพิเศษค่าปีกโน่นนี่นั่นรวมกันประมาณ 30,000 บาทก็ไม่ได้เยอะเท่าหมอเขียน
อืม
เขาให้เนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนแล้วลงศักดิ์รับเงินเดือนอยู่บนยอดเขาดีใจหมอแขกรับเงินเดือนอุ้ยแม่เจ้าจบมา2 ปีไปปฏิบัติชายแดนอายุ22 ขวบเงินเดือนเกือบ 30,000
อืม
ขออนุญาตครับใครเคยอายุ22 ขวบ ถามแปลกๆตอนเราอายุ22 ขวบแล้วเรามีเงินเดือนเกือบ 30,000 บาทรับเต็มนี่มีความสุขไหมครับ
มี
ผมมีความสุขมากครับคุณหมอแขกผมนับตังแบงค์พันนับเสร็จอูแบงค์ใหม่ด้วยกรีดออกมาดมด้วย
อืม
โอ้ยหอมแท้ หอมแท้แต่ แล้วทีนี้พอผมนี่เสร็จปั๊บผมก็เก็บ ใส่กระเป๋านะครับเราจะไปซื้ออะไรดีว่าโน่นนี่นั่นพันจ่าร้อยบอกได้ยินเสียงโทรศัพท์ตื้อตื้อมาเหรออ๋อมีการจับกุมเหรอณรงค์ศักดิ์ด่วนด่วนด่วนผู้กองเรียกเดี๋ยวไงนี่มีภารกิจด่วนเราไม่จะได้พักพรุ่งนี้ไม่ได้พักอีกแล้วทำงานต่อ2 เดือน
เออ
ผมเพิ่งรับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงค่าฝากเสร็จเกือบ 30,000 บาท
อืม
ว่าจะได้ไปช้อปปิ้งได้ลงจากเขาไปได้ร้องเพลงไอ้เกกีเกกากะบ้าง
อ่า
แต่แล้วนะครับก็เก็บตังค์ใส่กระเป๋าไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำให้ผมรู้ว่าอ๋อบางทีมีเงินแต่ ไม่ได้เอาเงินไปใช้อะไรมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกต้องไหมครับ
ถูก
แต่พอมาทำธุรกิจนี้ครับมันทำให้เรามีเงินด้วยทำให้เรามีเวลาด้วยตื่นกี่โมงก็ได้อยากไปไหนก็ได้ไปได้สุขภาพดีด้วยมีความสุขไหมครับเพื่อน
มี
นี่
มีความสุขไหมครับเพื่อน
มี
นี่
ใครต้องการเงินบ้าง
เออ
ใครอยากมีเวลาบ้าง
เออ
ใครอยากได้อิสรภาพบ้าง
เออ
รับโอกาสนี้ครับรวยทุกคน นะอย่างที่ ผู้นำได้แบ่งปันนะครับ นี่คืองานเลี้ยงชีวิตนี่คืองานสร้างชีวิตนะครับ ระหว่างงานเลี้ยงกับงานสร้างอันไหนเยอะครับ
เลี้ยง
อันไหนเยอะครับ
เลี้ยง
งานเลี้ยงครับงานสร้างอ่ะนิดเดียว แล้วทีนี้คุณไม่ต้องแปลกใจขออนุญาตครับวันนี้ใครชวนเพื่อนแล้วเขาเกือบมาบ้างครับ
เออ
ใครชวนเพื่อนแล้วเขาเกือบมาบ้าง สุดยอดเลยอ้าวปรบมือดังๆให้กับคนที่ยกมือ ระหว่างชวนคนมาหาเงินกับชวนคนมาเสียเงินเนี่ยอันไหนมันง่ายกว่ากัน
เสียเงิน
เสียง
ระหว่างชวนคุณคนมาดูโอกาสกับชวนคนไปกินเหล้าอันไหนง่ายกว่ากัน
กินเหล้า
ไปกินเหล้ามันเป็นเรื่องปกติระหว่างคนตอบรับกับปฏิเสธใครเยอะกว่ากัน
ปฏิเสธ
ระหว่างคนรวยกับคนจนใครเยอะกว่ากัน
จน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับถ้าคุณทำอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำสักวันหนึ่งไม่เกิน 2-5 ปีคุณจะมีอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่มีเพราะคุณจะรวยคุณจะได้อิสรภาพ ต่อไปครับ เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจนะครับคือตอนที่เป็นทหารเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคือขยันตั้งใจอดทนนะครับ ฝึกหนักทำงานหนักแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดไปฝึกเพื่อได้เบี้ยเลี้ยงแม้กระทั่งป่วยก็ไม่หยุดบ้างานไหมครับ บ้าไหมครับ
บ้า
แม้กระทั่งป่วยไม่หยุดครับแต่ทีนี้นะเราคิดว่าเราจะทำงานเยอะๆเพื่อที่จะเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะ มีชีวิตที่สุขสบายในบ้านปลาย ใครเคยมีความคิดลักษณะนี้บ้างไหม มีไหมครับ
ฮึบ
โอเคขอบคุณมากครับ อย่างน้อยก็เคยคิดเหมือนผมเนาะ แนวร่วมนะ คืออย่างนี้ครับ ผมคิดว่าถ้าเราขยันเราทำงานหนักเราตั้งใจแล้วเราคงจะมีตังค์เก็บเยอะๆ แต่ทีนี้อย่างที่เขาบอกครับถ้าเราขยันผิดที่ต่อให้ขยันจนตายก็ไม่รวยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ขยันเป็นเรื่องดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ถ้าขยันผิดที่ยังไงก็ไม่รวยถูกไหมครับ
ถูก
คุณสังเกตไหม บางทีนะครับความ ขยันความร่ำรวยเนี่ยบางทีนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเสมอไปคุณเชื่อผมไหม
เชื่อ
คุณเคยสังเกตไหมบางคนเนี่ยไม่มีตังค์แต่ยังขี้เกียจเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับ
เห็น
บางคนรวยแล้วทำไมเขายังขยันอยู่อย่างเจ้าสัวซีพีนี้เขาเปิดบริษัทเป็นพันๆบริษัท บางคนบอกเขาบ้าเงินหรือเปล่าไม่หรอกครับ เขารวยขนาดนั้นถ้าเขาไม่ทำอะไรตายแล้วเกิดมาอีก10 ชาติเขาก็ใช้ไม่หมดแต่ทำไมเขายังขยันอยู่อยากทราบไหมครับ
อยาก
เพราะคนที่ประสบความสำเร็จเขามีเป้าหมาย ถ้าคุณขยันคุณตั้งใจคุณอดทนคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าคนที่สำเร็จแล้วยังขยันยังตั้งใจอยู่คุณจะสำเร็จจนเป็นนิสัยนี่คือสิ่งที่ผมได้จากธุรกิจนี้ได้จากระบบนี้มันทำให้คนธรรมดาที่ไม่มีอะไรหนึ่งสมองสองมือสามารถที่สร้างทรัพย์สินสร้างอนาคตด้วยธุรกิจนี้เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมไหมครับเพื่อน
เยี่ยม
อีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าขยัน2ไม่เกิน5 ปีเราสามารถร่ำรวยได้ใครต้องการนะครับ
เออ
ใครอยากสำเร็จบ้าง
เออ
ใครอยากรวยบ้าง
เออ
ปรบมือดังๆหน่อยครับ ต่อไปครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นผลลัพธ์นะ จริงๆมันเป็นเรื่องปกติถ้าเราทำเงินได้เราก็ดีใจนะเรามีบ้านใหม่เราก็ดีใจถ้าเราทำเงินได้ดีใจไหมครับ
ดีใจ
เรามีบ้านใหม่ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ออกรถป้ายแดงดีใจไหมคุณหมอ
ดีใจ
ผมก็ดีใจ แต่คุณรู้ไหมทำไมคุณหมอแขกถึงลาออกผอ.บางคนทำไม ลาออกผู้กำกับพันตำรวจเอกปลัดอำเภอทำไมลาออกทำไมผมลาออกทั้งที่ผมไม่เคยคิดเลยแม้แต่เซลล์สมองผมก็ไม่เคยคิดว่าจะลาออกจากราชการเพราะผมเป็นลูกคนสุดท้องที่รักราชการ มีพี่สาว3 คนพี่ชาย2 คนทำงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พูดให้เป็นทางการภาษาชาวบ้านเขาเรียกทำนา เพราะฉะนั้นผมไม่เคยคิดที่จะลาออกแต่ทีนี้นะครับพอเรามาทำธุรกิจนี้ครับมันไม่ได้แค่เราครับมันช่วยให้คนที่ตามมาเขาประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างภาพแรกเนี่ยก็คือน้องสาวผมคุณดวงจันทร์พรมตาคุณปัญญาพรมตาเนี่ยที่เป็นโค้ชให้กับทีม น้องๆจ่าน้อยนะครับน้องเป๊ปซี่อยู่ไหนนะน้องเป๊ปซี่อยู่ไหนแล้วน้องเป๊ปซี่นะครับโอ้ครับผมกับน้องเป๊ปซี่หน่อย เมื่อก่อนนี่ขับเวฟร้อยสีแดงผมขับเวฟร้อยสีน้ำเงินนะครับ พอมาทำธุรกิจนี้นะจากคนขับเวฟร้อยสามารถขับ BM ได้สุดยอดนะครับ
ยอด
ถ้าเราทำได้แล้วเราช่วยให้คนที่ตามมาทำได้เหมือนเราดีใจไหมครับ
ดี
ไม่ใช่เพียงแค่ดีใจครับเขาเรียกว่าสุขใจปลาบปลื้มปิติครับ ใครที่มี downline มาบ้างครับวันนี้ ใครคิดว่าจะมี downline ในอนาคตบ้างครับ เพราะฉะนั้นคนที่มี downline หรือคนที่ไม่มี downline นะครับอยู่ใกล้ๆกันจับมือกันได้ไหมครับเราจะสำเร็จเราจะรวยด้วยกันเราจะสำเร็จด้วยกันจับมือกันเลยจับมือกันเลยเราจะทำบีเอ็มด้วยกัน เราจะทำบีเอ็มด้วยกัน เราจะสำเร็จด้วยกัน ดีไหมครับเพื่อน
ดี
ผม ชอบมากๆนะเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจธุรกิจนี้จริงๆเลยนะครับมาก็ปฏิเสธ บายเบียงสายหน้าเหมือนพัดลมเลยไม่เอาไม่ถนัดไม่ชอบ อะไรก็คงจะหนหวยนะอึดอัดอึดอัด มึงก็ฟังกูก่อนสิแต่แกไม่พูดนะครับเพราะแกเป็นน้องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้น้องเจนไวจากน้อยร้อยล้านตอนนี้ทำรายได้เดือนแตะล้านเดือนที่4จะเข้าเดือนที่5แล้วสุดยอดไหมครับ
ยอด
เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับน้องเป๊ปซี่นี่น้องเป๊ปซี่ครับชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือโค้กนะครับ เนี่ยน้องเป๊ปซี่เมื่อก่อนขับมอเตอร์ไซค์ทำไป6 เดือนขับ MG นะครับทำไปปีหนึ่งมีบ้านทำไป2 ปีได้ BM แถมได้เมียด้วย ดีไม่ดี
ดี
ดีไม่ดี
ดี
ใครอยากมีรถไหม
เออ
ใครอยากมีบ้านไหม
เออ
ใครอยากมีเมียใหม่ไหม ร่างเดิม ใครอยากมีสามีใหม่ในร่างเดิม เอาผมมือดังๆอยู่เลย นะครับคือเขาเรียกอะไรบอกว่ามีเมียใหม่ในร่างเดิมมีสามีใหม่ในร่างเดิมเป็นยังไงเนาะอ๋อเป็นอย่างนี้ครับบางทีเนาะ ภรรยาเก่าในร่างเดิมเมื่อก่อนนะเงินเดือนทหารนี้จะออกประมาณวันที่25 26ใช่ไหมครับ
ใช
ท่าน่พี่นะครับ โอ้ท่านพี่เราไม่ได้เจอกันแค่2 อาทิตย์เนี่ยหน้าตาหล่อขึ้นสงสัยจะเป็นอีเกิลวันภายในเดือน2 เดือน ภรรยาใหม่ใช่ไหมครับเรื่องใช่ไหม
ใช่
ผมยังจำได้อยู่นะ นะครับ บอกว่าภรรยาใหม่ในร่างเดิมเป็นยังไงเนาะอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยเผอิญเงินเดือนทหารออก25 26ประมาณไม่เกินวันที่5นี้จะหมดแล้วครับหมอแขก
เออ
คุ้นไหมครับคุณหมอ
คุณ
สามีท่านเป็นทหารเหมือนกัน
บ่เคยให้จักเที่ยดอก
คุณหมอ อย่าเอาความจริงมาพูดนะครับทหารเรือมีเยอะ กระทบชิ่งเยอะ คืออย่างเงี้ยนะพอเงินเดือนประมาณวันที่5มันหมดแล้วนะบางทีนะครับช่วงนี้ จะ ฤดูฝนใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมครับต่อไปฤดูหนาวจะเป็นอย่างนี้หมอแขกขออนุญาตพูดความจริงได้ไหมเนี่ย
ได้
จริงๆไม่อยากพูดนะอายตัวเองนะเนี่ย พอเลยวันที่5เงินเดือนทหารเริ่มหมดแล้วพอเข้าหน้าหนาวภรรยานอนตกดึกนะตี 1ตี 2เริ่มหนาวเราก็บอกที่รักขยับมาใกล้ๆหน่อยหนาวหนาวเขารู้ว่าเงินเดือนมันไม่เหลือแล้วอย่ามาใกล้ร้อนร้อน ทีนี้พอมาทำธุรกิจได้ 7-8 เดือนรายได้800,000เงี้ยนะอังคารมา 20,000 วันศุกร์มา 30,000 วันอังคารมา 50,000 อย่างเงี้ยนะครับเดือนมีนาเดือนเมษานะคุณหมอภรรยาเนี่ยบอกว่าที่รักมาใกล้หน่อยหนาวหนาว ผมก็แปลกใจตอนเป็นทหาร ฤดูหนาวแท้ๆยังบอกว่าร้อนแต่พอมาทำธุรกิจนี้ฤดูร้อนก็บอกว่าหนาวโอ้เงินนี้เปลี่ยนนิสัยคนได้จริงๆนะ นี่ สุดยอดมากนะครับอ้าวภาพต่อไปครับ เนี่ยอย่างท่านสุรสิงห์เนี่ย ท่านอ้วนเนี่ยท่านปุญญพรเนี่ยทำงานโรงงานมาเกือบ20 ปีเงินเดือน20,000 กว่าบาทรวมกันสามีภรรยาก็50,000 กว่าบาทแต่มาทำธุรกิจนี้ได้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับทำ6 เดือนได้สวิตนะครับ
อืม
ทำได้ปี2 ปีออกปาเจโร่สุดยอดนะครับ
สุดยอด
ยอด
ทำงานบริษัทงานโรงงานมาเกือบ20 ปีเงินเดือน 20,000 กว่าแต่มาทำธุรกิจแค่ปีเศษๆรายได้ทะลุแสนเอ้า
อืม
ต่อเลยครับ
เที่ยว
มีอีกไหมเอ่ย
ท่องเที่ยว
โอเค ภาพสุดท้ายนะครับ โอ้อ่านว่าไงเนาะเนี่ย Don't burn your opportunity นะครับ for a temporary comfort นะ อย่าเผาโอกาสของคุณด้วยความสะดวกสบายชั่วคราว
อืมสุดยอด
บางทีเราคิดว่าเรา พอแล้วเราคิดว่าเราเพียงพอแล้วเราคิดว่าเราดีแล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมคิดกับตัวเองนะครับ ให้เราถามตัวเองจริงๆว่าเราเพียงพอจริงๆหรือยังนะครับ เวลาลูกเปิดเทอมเป็นยังไงบ้าง เวลาพ่อแม่ครอบครัวไม่สบายเราเคยส่งตังค์ให้ท่านไหม ถ้า นะครับเรายังไม่ได้เติมเต็มสิ่งเหล่านี้เรา อาจจะโกหกคนอื่นได้หลอกคนอื่นได้แต่เราไม่มีวันที่จะโกหกตัวเองได้ถูกต้องไหมครับเพื่อน
ถูก
ผมเชื่อเหลือเกินนะครับ ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับถ้าคุณขยันตั้งใจในครอบครัวคุณจะโชคดี ถ้าคุณเป็นพ่อแล้วคุณขยันลูกๆคุณจะโชคดีถ้าคุณเป็นลูกถ้าคุณขยัน ครอบครัวพ่อแม่คุณจะโชคดี ถ้าคุณเป็นสามีคุณขยันภรรยาคุณจะภาคภูมิใจ ถ้าภรรยาขยันสามีจะภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ เราควรเป็นคนที่เสียสละเพื่อที่จะ สร้างอนาคตเพื่อที่จะสร้างชีวิตสร้างความสุขให้กับครอบครัวเราดีไหมครับเพื่อน
ดี
ดีไหมครับเพื่อน
ดี
นี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยมครับถ้าคุณยังไม่พึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่รับโอกาสนี้ครับมันสุดยอดมากนะครับ โอกาสมันมาไม่บ่อยหรอกนะครับ โอกาสมาถึงแล้วคุณจะปฏิเสธจะไม่รับก็ได้เป็นสิทธิ์ของคุณครับแต่ถ้าวิกฤตมาถึงคุณไม่รับไม่ได้ เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
นี่คือสิ่งที่ผมรับเมื่อ10 ปีที่แล้วครับนี่คือสิ่งที่ผู้นำเขารับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่คือสิ่งที่คุณหมอแขกรับที่ผ่านมาครับแล้วเรารับโอกาสลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วสามารถสร้างธุรกิจสร้างชีวิตสร้างอนาคตตลอดชีวิตดีไหมครับเพื่อน
ดี
ดีไหมครับเพื่อน
ดี
ใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยกัน
เออ
ใครอยากสำเร็จด้วยกัน
เออ
ใครที่จะรับโอกาสเพื่อที่จะลุยด้วยกันรวยด้วยกันลุกขึ้นยืนเลยครับ
เออ
ลุกขึ้นยืนเลยครับเพื่อน ลุยด้วยกันรวยด้วยกันสามสตาร์ท